เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเทือต้องเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดาวทองสาวลงลอยรองริมฝั่งของยามแลง ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้
ผลงานนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์สำหรับการประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โดยโรงเรียนบ้านโพนค้อโพนสวรรค์ เครือข่ายคำเตย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนม เขตหนึ่ง โอกาสนี้ยินดีนำเสนอการแสดงชุดเที่ยวบ้านหินขาว ชมสาวลำเพลิน โดยผู้สร้างสรรค์ผลงานต้องการสะท้อนวิถีชีวิตและร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่น ผ่านการนำเสนอ อาชีพคนเก็บหินขาว อุตสาหกรรมในชุมชน ที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวบ้านโพนค้อ และบ้านโพนสวรรค์ ตำบลคำเตย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับผู้ประกอบอาชีพในชุมชน เพื่อเรียนรู้กรรมวิธีในการเก็บหินขาว ซึ่งได้มีการนำท่าทางในการเก็บหิน มาสร้างสรรค์เป็นกระบวนท่ารำ ประกอบกับการประพันธ์บทขับลำเพลิน เพื่อเล่าถึงความเป็นมา และเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ให้อุตสาหกรรมชุมชนนี้ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ชุมชน ความเชื่อ วัฒนธรรม ประกอบกับภูมิปัญญา เป็นที่มาของจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของระบบอุตสาหกรรมชุมชน ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งยึดโยงกับความอุดมสมบูรณ์ อันแสนมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่มีความเชื่อและแรงศรัทธาต่อดอนปู่ตาของชาวคำเตย สู่องค์ประกอบของผลงานสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด สืบทอดศรัทธา สานต่ออุตสาหกรรมชุมชน โดยมีการเล่าขานตำนานของดอนปู่ตา ที่ยึดโยงสู่ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติบนผืนแผ่นดิน และเป็นที่มาของอุตสาหกรรม อันเป็นอัตลักษณ์ของการดำเนินชีวิตบนวิถีของชาวอีสานที่ผสมผสานการแสดงรูปแบบลำเพลิน